Everyone up in the club is down with this rocket.
กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SORAKUNG Channel นะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาทำการสุ่มกาชาคู่เทพของ collabo Attack on Titan Final Season นั่นเองครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งนะเป็นการ
Wow.
return กลับมาอีกครั้งของอนิเมะเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมแต่จะเป็นการกลับมาในรูปแบบใหม่นะครับเป็นภาค Final Season เนาะวันนี้นะ ก็มีตู้ collabo เข้ามานะครับผมแล้วก็ช่วง4 ทุ่มเนี่ยก็จะมีนี่เลยตู้คู่เทพนะครับผมเป็นคู่เทพของคู่ของเอเลนเยเก๋อนะครับแล้วก็รีวายนะโอ้โหดูเอเลนดีผมอยากได้ตัวนี้มากนะครับผมดูแบบ ดูหน้าตาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger Raptor.
โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เราจะมาสุ่มกาชานะครับผมทั้งหมด2 3 4 ตั๋ว เลข2 3 4โอ้โหเลขเรียงกันแบบนี้นี่เป็นเลขมงคลหรือเปล่าเนี่ย ทั้งหมดนะครับผมก็จะสุ่มไป234ตั๋วนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะตามล่าหาเอเลนแล้วก็รีวายนะ รู้ว่าเราจะได้บ้างหรือเปล่า200กว่าตั๋วเนี่ยหรือว่าจะเกลือแดกไม่ทราบเหมือนกันไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะสุ่มกาชาผมขอทำอะไรอย่างหนึ่งก่อน เลื่อนมาตรงห้องทดลองนะครับกดเข้าไปนะทุกคนกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดออกแค่นี้แหละ <laughs> มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็คือถ้าเราเข้าห้องทดลองแล้วก็ออกมาสุ่มเนี่ยมันจะดวงดีนะอันนี้เป็นความเชื่อของผมนะเป็นสูตรของผมอะใครอยากเอาไปใช้ก็ไปใช้ตามได้นะครับผมโอเคเราก็ทำสูตร อันมงคลเสริมบัฟดวงให้เราแล้วเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับกับ ตู้คู่เทพนะของเอเลนเยเกอร์นะมาผมอยากได้เอเลนมากสุดนะครับรีไวก็อยากได้นะเพราะว่าทีมผมเนี่ยขาดธาตุไฟพอดีเลยมา ได้ตัวไหนก็ได้มาแต่แบบอยากได้เอเลนมากกว่านะดูแบบจากการรีวิวของช่องอื่นๆคือมันโหดจัดเลยนะมา234ตัวลุย รอบแรกนะครับผมจะเกลือไหมอย่าเกลือเลยขอร้องถ้ามาตัวแรกเฮลั่นอะบอกเลยถ้ามาตัวแรกเดี๋ยวเติมพาร์ทให้เลยอะ ป้าบโอ้โหไม่มาครับงั้นซีซั่นนี้ก็ไม่น่าเติมอุ้ยแต่ไม่ได้ดิ ป้อมมันก็โหดนะไม่ใช่ป้อมโหดดิป้อมมันเท่ มาลุยต่อครับผมแต่หน้าจอหนึ่งที่ปังโอ้โหคีย์บอร์ด มาทำเพื่ออะไรนะครับมา โอ้โหตัวนี้จะแดกเกลือเราไปหรือเปล่า3 2 1แตะหน้าจอปัง หัวขโมยยาวๆครับรัวๆครับรัวๆปั๊มอามินมาครับผม ตัวนี้นะ skill buff โคตรเท่นะครับผม skill แปลงร่างเป็นยักษ์ไททันนะคือแบบโคตรเท่แต่ skill โจมตีผมแบบ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ไม่ถือว่าแย่ก็เท่อยู่มันเท่อะมันเท่ในแบบของมันนะ ปั้ง เดี๋ยวมันเป็นตู้ buff ของเอเลนเยเกอร์กับรีวายไม่ใช่เหรอเนี่ยแล้วอามินมาได้ไงวะ ปังโอ้โหคนนี้เล่นน้ำ มีแต่7ดาว โอเค8ดาวมาละ ยาวๆครับยาวๆ ปุ๊บโอ้โหเล่นน้ำอีกตัวละ double น้ำนะ double เล่นน้ำนะ ขอตัวดีๆถ้าได้เอเลนผมปั้น max เลยตอนนี้กบในคลังผมมีโคตรเยอะนะมีกบ มี100 กว่าตัวอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยกบผมเนี่ยมีอยู่100 กว่าตัวกบดำนี่คือเยอะมากคือผมเกลือมาหลาย collabo หลายเดือนละ จนแบบกบผมฟูอ่ะเอ้ย รีวาย เชด โอ้ มานะครับผมรีวายมานะครับ50ตัวแรกนะ50ตัวแรกรีวายมาเลยมาแบบตั๋วใบที่50พอดีเลยอะ เชด เอาว่ายาวๆครับเอเลนต้องมาแล้วเรียกเพื่อนมึงมา เรียกลูกศิษย์มึงมาเลยรีวาย ปังโอ้โหแวมไพร์ 3 2 1ปั๊มเอเลนดีเกอร์ ว้าว ทุกคน ไปใช้สูตรผมซะกดเข้าห้องทดลองแล้วก็กดออกมาแล้วก็ไปสุ่มกาชาเลยมันได้ผล เชด ผมเสียไปประมาณ60ตั๋ว เชี่ยโคตรน้อยเนี่ย60ตั๋วได้เอเลนเยเกอร์ว้าว ว้าวหมดคำจะพูด โอ้โหเตรียมมาสัก200กว่า ว้าว ไปชมโฉมหน้าโอ้ยลิ้นพันละไปชมโฉมหน้ากันเลยเอเลนเยเกอร์ ว้าว ว้าวอามีอีกตัวอามีอีกตัว นี่ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกบให้ดูเลยผมพูดจริงๆนะกบผมมีแบบเยอะชิบหายเลย ดู มีอยู่125ตัวคือผมสามารถปั้น Ranger Max ได้6ตัวแบบสบายๆอ่ะคือสุ่มมา6ตัวผมปั้นได้อ่ะ คือแบบ ในที่สุดความเกลือของเราก็ได้หายไปดูนะว่าผมเกลือมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมเปิดสมุดสะสมให้ดูเลยคือแบบโคตรเกลือนะ นี่เป็น collabo แรกเลยที่ผมโคตรโชคดีแล้วดู collabo ที่แล้ว สุ่มไม่ได้เชี่ยเลยเลยทุกคนดู แม่ง GM โคตรตัดเกิดอะซีซั่นแล้วนี่คือแบบ collabo รอบแล้วนี่คือผมร้องไห้อะดูดิ เกลือจัดอะ ดูโอ้โหแต่ก็ได้เอเลนเยเกอร์กับรีไวมาแล้วขอบคุณครับเหมือนกับว่า2ตัวนี้จะเป็นตัว ค่อนข้างติด meta นะผมมองว่าน่าจะติด meta เลยนะเพราะว่าผมดูจากการรีวิวของช่องอื่นๆแล้วเนี่ยเอเลนเยเกอร์เนี่ยคือแบบ โหดจัดคือข้ามรัวๆเลยข้ามแบบข้ามโคตรเท่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปปั้นเอเลน max ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวในฉบับของผมก็แล้วกันตามความเข้าใจของผมนะว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปปั้นแล้วก็จะลงอีกคลิปหนึ่งในวันนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการสุ่มกาชา Collabo Attack on Titan ภาค Final Season นะครับผมก็ ดวงดีมากทุกคน60ตัวนะคือได้เลยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากทุกคนลองไปใช้สูตรผมได้นะก็คือกดเข้าห้องทดลองแล้วก็ไปสุ่มกาชาได้เลยสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย